หากจะพูดถึงนายแบบเกาหลีใต้ หลายคนอาจจะนึกถึงหนุ่มหล่อที่ครองรันเวย์แฟชั่นในปี
ที่ แต่
2019 ชื่อของคิมชิลดูก็กลายเป็นไวรัลทั่วโลกฐานะนายแบบวัย
ใน
65 ปี ที่มาพร้อมกับหนวดขาวสุดเท่ แล้วก็คาแรคเตอร์ที่โดดเด่นค่ะทำให้เขาได้กลายเป็นไอคอนแห่งวงการแฟชั่นเปลี่ยนภาพจำของคนหลายๆ
ที่
คนไปอย่างสิ้นเชิง ก่อนจะเข้าสู่วงการนะคะ คิมชิลดูเขาก็ผ่านมาหลายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าขายผลไม้ ขายปลา เปิดร้านอาหารก็ทำมาแล้ว แต่สุดท้ายธุรกิจก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ เขาพยายามสมัครงานในกรุงโซล แต่ด้วยอายุและรูปลักษณ์ที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานของนายจ้าง ก็ทำให้เขาไม่ได้รับโอกาสค่ะ จนกระทั่งลูกสาวของเขาก็แนะนำให้ลองมาเป็นนายแบบสูงวัย คำแนะนำที่ฟังดูอาจจะเป็นไปไม่ได้ในตอนแรกอะนะคะ ก็กลับกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต คิมชิลดูเขาก็ได้สมัครเข้าเรียนเดินแบบในปี 2018 ฝึกฝนอย่างหนักทุกวัน และเพียง1เดือนเท่านั้น เขาก็ได้เดินแบบให้กับแบรนด์คิมมี่เจในงาน Seoul Fashion Week ซึ่งก็ถือเป็นการแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการค่ะ หลังจากนั้นเขาก็ได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่อง ถ่ายแบบลงนิตยสารดังระดับโลก รวมถึงร่วมงานกับแบรนด์ชั้นนำของเกาหลีใต้ ชื่อของเขาไม่เพียงแค่เป็นที่รู้จักในประเทศเท่านั้นนะคะ แต่ยังถูกพูดถึงในระดับนานาชาติ ในฐานะนายแบบที่เปลี่ยนภาพจำของวงการแฟชั่น และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้สูงวัยทั่วโลกเรื่องราวของคิมชิลดูก็ทำให้สังคมเกาหลีใต้นะคะ
เรื่อง
เริ่มให้ความสนใจมากขึ้น เปิดคลาสเรียนเดินแบบสำหรับผู้สูงอายุ เนื่องจากพวกเขาก็กลายเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูง แม้ว่าตอนนี้คิมชิลดูจะอายุ 71 ปี แต่ก็ยังไม่หยุดฝันค่ะ เป็นบทพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ และไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ความฝันก็ยังเป็นจริงเสมอค่ะ